มาเลยเจ้า แก๋งเห็ดใส่ผักโซเซเจ้า ผักแขบ ผักปัง ใส่หอดผักหอมแย่เปิ้นเจ้า มาขนาด มีหยังใส่เจ้า ลำอะ คักปานใดสู กิ๋นแก๋งผักละ ข้าวญี่ปุ่น <laughs> ข้าวหมด ข้าวหุงหมด ลำ ปลาช่อนก็ใหญ่ๆ อี่แม่เจ้า เปิ้นน่ะ จั่งตากเกลือไว้หื้อ มาอาจจะซื้อไว้หื้อเอกอะ สั่งคนในหมู่บ้านนั่นนะเจ้า ตี้เปิ้นขายเปิ้นเยียะอี้นะเจ้า แม่ก็สั่งไว้เอะเจ้า ถ้าเฮากลับบ้านไปบ่ได้ อี่แม่ก็เอาหื้อเอะเจ้า น่าฮักเนาะแม่เนาะ น่าฮักแม่นี่นะ เนาะ กั๋วลูกบ่ได้อยู่บ่ได้กิ๋นดี เนาะ กลับบ้านนอกบ่ได้นี่นะ ขนของกิ๋นปิ๊กบ้านป้อมแป๊ะ สุดยอด ฮอดมะนาวนะ แม่เอาหื้อนะ แม่อยากกับไข่ก็ของกิ๋นสะป๊าเหมือนกั๋นเนาะ อันนั้นก็ ลำ เห็ดตะโล้นะเจ้า เห็ดหูหนูนะ แบบสดๆ นะเจ้า แบบตี้แบบบ่ได้เอาไปตากแห้งนะเจ้า อ่อนๆ อยู่ใค่ซื้อตี้กาดหิมน้ำนะเจ้า เป๋นเห็ดหูหนู เห็ดตะโล้แบบอ่อนๆ นะเจ้า แบบสดๆ นะ บ่เหนียวเลย มาขนาด ลำ หรือข้าวญี่ปุ่นก็ลำแบบนะเจ้า เป๋นเม็ดน้อยๆ อะ ครบอะ รสชาติคล้ายๆ กับตี้เฮาทำข้าวปั้นนะเจ้า <laughs> ลูกบ่าวชอบกิ๋นซูชิเจ้า กับข้าวยำญี่ปุ่น ปี้ไข่ก็เลยแบบซื้อมาไว้ตี้บ้าน เยียะหื้อลูกกิ๋น เป๋นอิสระนะเจ้า เอาได้นะ ถ้าข้าวสารหมด ข้าวหุงนะหมด ปี้ไข่นะเจ้า ก็จะเอาข้าวญี่ปุ่นนะเจ้า มาหุงแตน เหมาะดี ได้หมดอะ แม่ก็ว่าจะนึ่งข้าวนะ กับข้าวเหนียวก็เหมาะเจ้า ข้าวบ่ได้แจ่ <laughs> บ่ได้มา เดี๋ยวมันจะแข็ง ยำ มา สารพัดผักสู มา ผักละ แกะปอกก่อน มีสะเด็นเข้าต๋าก่อนไหม อ๋อ หูดเลย มา หูดใส่ปากเลยเจ้า ลำ นี่ มา เนาะ ส่วนปูไข่ก็มักมักเจ้า แก๋งผักหล่านะ ลูกบ่าวก็มัก กิ๋นง่ายขนาด ลำ บ่แข็ง อ่อนแล้วก็จะกรอบ ยึบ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  มากเลย กำแรกก็จะแก๋งใส่หม้อส้ม กึ๊ดไปกึ๊ดมาก็นักล้ำ เจ้าก็เลยแบบแก๋งหม้อส้มกำ แก๋งใส่ป๋าแห้งเอาไว้นะ อี่แม่ก็ นี่คือนักขนาดละ ป๋าแห้งอะ เออ ไปสี่ห้าถุงก็อยู่ในตู้ กิ๋นบ่ตัน ต้องมากิ๋นของนะเจ้า เนาะ ป๋าช่อนนะเจ้า ป๋าจารินี่นะ แม่ฮู้ก็มัก บางเตื้อนะเจ้า ปี้ก็เอามาอันยำนะเจ้า ยำป๋าแห้งนะเจ้า ยำใส่วุ้นนะเจ้า ใส่ผักไผ่อย่างมากนะเลยลำ ก็สุดยอด เอาอย่างมาแลกก็บ่ยอมเนี่ย มาเลย ก็ให้ หมูจะปักแล้ว เอาไปทอด ใส่ไข่ กับพริกกะปิก็ลำๆ เจ้า ปลาเจ้า มีสั่งกิ๋นเจ้าอยู่บ้านนอก ของก็ไป ไปกาดมีตั้ง 200-300 ซื้อมาก็บ่แป๊ก ทั้งผักผลไม้ ของกิ๋น ขนม ไม่รู้มาจุน บ่ใจ้ แต่มันก็อยู่ตี้ว่าเฮาอะ ชอบก่อแหมกำนะเจ้า มันอยู่ตี้ความสบายใจ๋ของแต่ละคนเนาะ อยู่ตี้ความปอใจ๋ของแต่ละคนตวยเจ้า เปิ้นบ่ใค่กิ๋นง่ายอยู่ง่าย โดนเลี้ยงตี้มาตั้งแต่น้อยนะเจ้า ก็เลยรู้สึกมีความพอใจ๋แล้วก็แฮปปี้มากๆ กับก๋านใจ๊ชีวิตนะเจ้า อร่อย เนาะ สุดยอด ชื่นใจ๋ แต่อย่างเดียว บ่ได้จ้ำข้าวเหนียวเจ้า อันจะมาหาเดียว ข้าวก็อย่างก็ขอหื้อกิ๋นหื้ออร่อยนะเจ้า สำหรับมาตอนนี้นะ ก็อย่าลืมค่ะ ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า แล้วก็จะรีบไปทำธุระเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่นะเจ้า